ผู้ติดตามเยอะแต่เวลาไลฟ์ทำไมคนดูน้อยมาก คนดูคลิปนี้จบจะได้คำตอบมาดูกันเลยครับ อันนี้คืองานวิจัยของครูอิ๊ดดี้นะฮะที่ทำการวิจัยเองแล้วก็จากประสบการณ์ สอง ปี ก็จะวิเคราะห์ตัวเลข ออกมาได้ดังนี้นะฮะให้คิดเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของผู้ติดตามนะถ้าผู้ติดตาม หนึ่ง ล้านเนี่ยคนดูไลฟ์สดจะอยู่ประมาณ หนึ่งพัน ฮะผู้ติดตาม หนึ่งแสน คนดูไลฟ์สดจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย ผู้ติดตามหลักหมื่นผู้คนดูไลฟ์สด สิบ คนหลักพัน หนึ่งคน นี่คือตัวเลขคร่าวๆนะครับที่คุณต้องเข้าใจเรื่องของระบบ TikTok ด้วยนะครับแต่ว่าถ้าใครสามารถทำได้เยอะกว่าตัวเลขตรงนี้เนี่ยถือว่าไลฟ์ของคุณเนี่ยสุดยอดมากเยี่ยมยอดมากนะครับอ่ะทีนี้มาดูสาเหตุกันเลยว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับตอนที่เราไลฟ์เนี่ยบางคนนะเขาไม่ว่างตอนที่เวลาที่เราไลฟ์นะต่อมาคือระบบมันไม่แจ้งเตือนตอนที่เราไลฟ์นะไลฟ์ไม่ถูกนำส่งหรือเราไปทำผิดกฎชุมชนบางครั้งเราโดนปิดกั้นหรือไลฟ์ชนกันกับเพื่อนนี่คือสาเหตุหลักๆที่ทำให้ไลฟ์แล้วคนดูน้อยแต่คุณไม่ต้องซีเรียสนะวันนี้คุณได้วิธีการแก้ไปด้วยดูวิธีการแก้คือตอนที่คุณทำคลิปเนี่ยให้ลองใส่สติกเกอร์เขาดาวที่เป็นสีชมพูนับถอยหลังนะต่อมาให้ใส่เวลาไลฟ์หน้าโปรไฟล์ TikTok จะทำให้คนเขารู้ว่าคุณไลฟ์เวลากี่โมงนะทีนี้ต่อมาทำคลิปบอกตรงๆไปเลยว่าจะมีกิจกรรมไลฟ์ให้เตรียมคนมานะ ต่อมาให้บอกให้ผู้ชมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่คนติดตามเราเนี่ยระบบของ TikTok เขาจะไม่ได้ ส่งการแจ้งเตือนไลฟ์ทั้งหมดครับเราต้องกดกระดิ่งอันบนสุดนั่นเองนะครับอ่ะต่อมามาประจำเวลาเดิมทุกวันอันนี้โคตรสำคัญบอกเลยในยุคนี้นะต่อมาห้ามน่าเบื่อ หาอะไรมาล่อตาล่อใจคนเปลี่ยนฉากบ้างนะครับนี่คือสิ่งที่จะทำให้ไลฟ์ของคุณมีคนดูเยอะมากขึ้นยังไงก็ลองเอาไปปรับดูกันนะครับคลิปดีๆแบบนี้ฝากเพื่อนๆแชร์และรีโพสต์ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ